สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับแบมนะคะ ก็ตอนนี้แบมก็อยู่บนเครื่องบินแล้วนะคะทุกคน แต่ว่า แบมขึ้นเครื่องมาได้7 ชั่วโมงแล้วแบมค่อยมาอัดคลิป แบมขอโทษนะคะ แบมไม่มีเวลาว่างเลยค่ะทุกคน ตอนนี้แบมก็อยู่บนเครื่องบินแล้วค่ะ แบมปลอดภัยดีนะคะทุกคน ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ ให้กำลังใจแบม นั่นแหละค่ะ พูดให้กำลังใจแบม แบมก็ไม่มีอะไรแบมก็ ตื้นใจแล้วค่ะ เพราะว่าแบมขึ้นเครื่องบินคนเดียวนะคะ แบมก็กลัวหลายๆอย่างนะคะ แบบกลัวภาษากลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นนะคะ แบมก็กลัวจริงๆค่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เดี๋ยวแบม จะเอาคลิปกับรูปที่แบม อัดไว้นิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะ ใส่ตัดต่อไปให้ในคลิปเลยนะคะ แต่ว่า
A melody.
ต้องขออภัยจริงๆนะคะในการอัดคลิปนะ เพราะว่า แบมเป็นมือใหม่แล้วแบมก็ไม่เคยที่จะแบบคิดจะอยากอัดคลิปแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าแบมอยากได้เรื่องราวดีๆและความทรงจำดีๆนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ที่อยากจะดูคลิปของแบมค่ะ ไปดูกันค่ะทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นตอนที่ว่าแบมเดินเข้าไปในเกตนะคะทุกคน อันนี้แบมก็จะมีพี่สตาฟคอยเดินนำทางให้แบมนะคะ
A melody, you and
อันนี้เป็นแบมตอนขึ้นเครื่องแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นแบมตอนนั่งอยู่บนเครื่องระหว่างรอเครื่องออกนะคะ จะบอกว่าแทบไม่มีคนเลยค่ะทุกคน มีแต่พี่แอร์นะคะ
A melody, you and I.
อาหารบนเครื่องช่วงเช้านะคะ จะมีน้ำส้มขนมปังส้มตำแล้วก็กะเพราแล้วก็เห็ดต้มถั่วต้มนะคะทุกคน อิ่มแล้วก็นอนสิจ้า ไปดูวิวกันเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะที่เปิดเข้ามาก็จะ เป็นแบบนี้เลยเล็กๆมินิมอลมากเลยค่ะทุกคน หลังจากนี้จะเป็นวิวตอนเครื่องกำลังจะลงแล้วนะคะทุกคน